สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่าย ประจำวันที่ห้ากันยายนหกห้านะคะ สำหรับเช้าตัวเด่นก็คือห้ากับแปดตัวรองก็คือหนึ่งกับสาม เราจับหนึ่งกับแปดให้นะคะ หนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสามแปดห้าแปดเจ็ด หนึ่งสามแปดแปด แปดสามห้าหกแปดสามแล้วก็สามแปดศูนย์ ห้าแปดแปดห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าสามสามห้า สามแปดแปดสาม ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปบ่าย สามกับหกแปดกับศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์แปดแปดศูนย์แปดสามแปดห้าแปดหกแปดแปด จับคู่ก็สามศูนย์ศูนย์สามสามหกหกสามสามแปดแปดสามหกแปดแปดหก หกแปดสามสาม สามแปดศูนย์หกหกแปดหกแปดศูนย์ อย่าลืมมาบ่ายมาซื้อเช้าด้วยเด้อตลาดหุ้นเพิ่งเปิดวันแรกนะคะถ้าไม่เปิดก็เอาไปซื้อ วี ไอ พี เด้อ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์กดไลค์ให้นะคะก็ขอให้เฮงๆปังๆ ทุกคนเลย โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ